สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเป็น switching นะครับ ตัวนี้เป็น switching power supply ที่มีขนาด 12 โวลต์นะครับ เป็นกล่องตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ ที่หน้ากล่องบอกว่า output ก็คือ 12 โวลต์ 33 แอมป์นะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาโมเพื่อทำไปชาร์จแบตนะครับผมให้มันปรับค่าแรงดันขึ้นอีก เพราะว่า 12 โวลต์อ่ะมันชาร์จแบตไม่เต็มนะครับ ผมต้องการประมาณ 14 โวลต์นะครับ แล้วก็จะทำเป็น VR ปรับ เพื่อให้สามารถลดเพิ่มแรงดันได้นะครับผม แล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการทำด้วยว่าทำกันยังไง แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดแรงดันดูก่อนว่าแรงดัน output ที่เป็นตัวเดิมๆ output ออกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต่อไฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อทำการต่อสายไฟนะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบวัดแรงดัน output output เดิมๆอยู่ที่ 11.7 โวลต์นะครับผม แล้วเราก็จะมาทำการ modify ว่าจะ modify ตรงไหน เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือ ผมจะไม่เอาทฤษฎีมากมายนะครับ ก็คือทำตามที่ผมแนะนำก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีแค่ VR ตัวเดียวนะครับผม เป็น VR ปรับละเอียดนะครับ VR ปรับละเอียด เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับผม เป็น VR ปรับละเอียดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่าที่ใช้อยู่ที่ 1K นะครับผม 1K ตัวนี้ใช้ค่า 1K แล้วก็ต่อสายบัตร G ต่อสายบัตร G ผมจะต่อแค่สายออกมาแบบนี้นะครับ สายแบบนี้ออกมา 2 เส้นนะครับผม ก็คือตัวนี้จะบัตร G แบบนี้ 2 ขา 1 ขากลางกับขาขอบบัตร G เข้าหากันนะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็ต่อสายออกมานะครับ โอเคครับ แล้วก็ที่ตัวเครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องตัวนี้ผมได้ทำการ modify เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมาแนะนำเลยว่าทำยังไงนะครับผม ที่ตัวเครื่องก็จะมีให้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีลายทองแดงมาตรงนี้ ให้ทำการตัดลายทองแดงออกจากกันนะครับ แล้วก็ต่อ VR ที่เราทำการต่อตรงนี้ VR ตรงนี้นะครับ ต่อเส้นไหนก็ได้นะครับ ต่อเส้นไหนก็ได้ ตรงนี้คือรอยตัด ตรงนี้คือรอยตัด ให้เราต่อ VR ตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เส้นหนึ่งตัวนี้อีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับ VR ปรับค่าได้ค่า 10K นะครับ ตัวนี้เป็น 103 นะครับ ค่า 10K เห็นไหมครับ ค่า 10K ตรงนี้ ตัดให้ขาดเลยนะครับ ตัดลายขาดแล้วก็ขูด PCB แล้วก็ต่อเข้ากับตรงนี้ เพราะว่าผมจะไม่สอนให้ถอดชิปถอดอะไรพวกนี้มันถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่มันจะทำถอดค่อนข้างที่จะยากก็เลยเอาแบบวิธีง่ายๆให้ใช้งาน ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราจะมาลองปรับค่าตัวนี้ดูว่า แรงดัน output มันจะออกที่เท่าไหร่ อีกแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า capacitor ตัวนี้ มันแค่ 16 โวลต์แนะนำให้อย่าให้เพื่อนๆปรับ ไม่เกิน 16 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง ต่อใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวต่อสายมิเตอร์เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อสายมิเตอร์ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการ on ไฟนะครับ โอเคครับ ไฟตัวนี้คือ 11.7 นะครับ เรายังไม่ได้ปรับ VR นะครับ เดี๋ยว ผมจะทดสอบปรับ VR ให้ดูนะครับว่า จะได้แรงดันที่เท่าไหร่ ผมจะไม่ปรับ เกิน 16 โวลต์นะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากปรับให้เกิน 16 โวลต์ต้องเปลี่ยน VR เปลี่ยน capacitor 2ตัวนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันแค่ 16 โวลต์ผมก็เลย เพราะว่าผมจะใช้แค่ 14 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมปรับขึ้นเป็น 12 แล้วนะครับผม 13 โวลต์ 14 โวลต์ 15 โวลต์ ผมจะปรับให้ดูประมาณนี้นะครับผม จริงๆมันปรับขึ้นได้อีก น่าจะประมาณ 17 โวลต์นะครับ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยน capa ตัวนี้นะครับ ให้ทนแรงดันให้ได้มากกว่านี้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เขาใส่มาแค่ 16 โวลต์ ผมก็เลย ปรับไปแค่ประมาณ 15 โวลต์ก็พอนะครับ จริงๆผมใช้ประมาณ 14 โวลต์ ผมใช้ประมาณ 14.4 โวลต์เองนะครับผม เพื่อนำไปใช้แบตนะครับ ผมจะใช้ประมาณเนี้ยเพื่อเอาไปใช้แบต ทำง่ายๆแค่นี้ครับ เพิ่ม VR แค่ตัวเดียวนะครับผม เพิ่ม VR แค่ตัวเดียว ราคา VR ก็น่าจะประมาณ 5 บาท 10 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะทำการติดตั้งนะครับ เราจะทำการติดกาวตรงนี้เอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวติดกาวเสร็จมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้ง VR เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ผมจะติดไว้ตรงนี้เพื่อให้ปรับง่ายด้วยนะครับ ยื่นลงมาเพื่อให้ปรับง่ายต่อการใช้งาน แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ว่าจะเอาไปติดไว้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็เอามาติดไว้ตรงนี้ นี่หน้าประกอบกลับมาก็จะประมาณนี้ เอาไป modify ใช้กับเครื่องเสียงติดรถยนต์เอาไปชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้ น่าจะแรงเขาแจ้งมาว่า 13.3 น่าจะไม่รู้ว่าจะได้ถึงหรือเปล่านะครับ ต้องไปลองทดสอบใช้งานกันอีกทีหนึ่งหรือว่าจะให้ทำคลิปทดสอบกำลังของตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาลองทำถ้าเพื่อนๆอยากดูก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถจ่ายกระแสได้จริงหรือเปล่าที่เขาแจ้งบอกว่า 33 แอมป์นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ